สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนสบายดีพี่น้องชาวลาวทุกคนเนาะและพี่น้องชาวไทยชาวต่างประเทศทั้งหลายเนาะ Good morning สบายดีเนาะทุกคนเนาะ และก็พี่น้องชาวเวียดนามก็ Xin chào มีพี่น้องชาวเวียดนามมาติดตามหลายอยู่เนาะในคลิปเนาะ เอ้าช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางนอกทางในอีสังเลยช่วงนี้เนาะหลานก็ไข้อีกเนาะเพราะว่าอากาศเปลี่ยน คนในเรือนก็เป็นภูมิแพ้กันหมดบ้านเนาะ หลานก็บ่สบาย เฮาก็อยู่เรือนเนาะอยู่เรือนก็ต้องทำหน้าที่ ปัดกวาดเช็ดถูเรือนซานบ้านช่องเนาะเพราะว่ามาอยู่นำเอื้อยเพิ่นเนาะเรือนบ่แม่นเรือนตัวเองเนาะทุกคน เป็นเรือนของเอื้อยเฮาก็ต้องช่วยเวียกเพิ่นเนาะในแต่ละวันเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลา ลูกเพิ่นก็สอลูกเพิ่นก็ไข้เนาะแล้วเพิ่นก็มีเวียกหลายเวียกงานของเพิ่นหั้นเฮาก็ต้องเฮ็ดเวียกเรือนเวียกซาน นี่แหละเนาะชีวิตประจำวันที่จะถ่ายให้เพื่อนๆได้รู้ได้รับชม ได้ทราบว่าชีวิตแต่ละวันเฮาเป็นแบบใดเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ บ่ค่อยจะได้จับโทรศัพท์เลยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าแบบนี้แหละ คันห้องน้ำเปื้อนเฮาก็ต้องล้างห้องน้ำเนาะถ้าเรือนเปื้อนเฮาก็ต้องถูเรือนปัดกวาดเก็บ ที่ว่าเด็กน้อยเพิ่นหลิ้นเนาะเก็บกวาดปัดนะถูนะทุกมื้อเนาะเรือนเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่เก็บกวาด ปัดเรือนถูเรือนล้างห้องน้ำแล้วแล้วก็ต้องซักผ้า ซักผ้าแล้วก็ออกมาตากเนาะออกมาตากแล้วแล้วก็ เก็บแล้วก็พับ แล้วก็ ต้องไปเฮ็ด ของกิน ตอนเที่ยงหลังจากเฮ็ดของกินตอนเที่ยงแล้ว เราก็ต้องมาเฮ็ดตอนแลงตอนเที่ยงเราก็ต้องเฮ็ด สำหรับผู้ใหญ่หนึ่งที สำหรับเด็กน้อยอีกเนาะทุกคน เฮาเฮ็ดของกินแต่ละมื้อนี่จะเฮ็ดอยู่ สำหรับผู้ใหญ่แล้วก็สำหรับเด็กน้อยเนาะเพราะว่าเด็กน้อยเขาบ่กินเผ็ดกินเค็มเนาะ เขาจะกินอีกรสชาติหนึ่งเราก็ต้องเฮ็ด อีกรสชาติหนึ่งเนาะแต่ละวันบ่แม่นว่าสิได้อยู่ซื่อๆเนาะว่าบางคนก็บ่เข้าใจเนาะก็เลยว่าต้องถ่าย แต่ละมื้อให้เบิ่งเนาะว่าเป็นหยังเราจึงบ่ได้ค่อยมีคลิปลง เท่าที่ควรเนาะ การไปหลิ้นไปเที่ยวหรือไปถ่ายคลิปคัน อ่าเอื้อยน้องบ่พาไปเราก็บ่ได้ไปเนาะเพราะว่า ยังบ่ทันได้สอบใบขับขี่รถเนาะ รถจักรก็มีอยู่แต่ว่าข้อยมาอาศัยอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ข้อยก็บ่รู้ทางเนาะ ถ้าจะไปเองก็ต้องบ่รู้ทางและถ้าจะไปก็บ่มีคนเบิ่งหลานเนาะ ก็ต้องอยู่เบิ่งหลานในวันเสาร์อาทิตย์เนาะ วันจันทร์ถึงศุกร์หลานก็ไปโรงเรียนก็ สามารถไปได้อยู่เนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าไปทางใดก็บ่ได้ค่อยไปเนาะ นี่แหละชีวิตประจำวันเนาะของผู้หญิงเนาะต้องเฮ็ด เฮามาอยู่อาศัยเรือนเพิ่นเฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นฮักเพิ่นแพงเนาะ <coughs> ต้องเฮ็ดเวียกบ้านแทนเพิ่นเท่าที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ บ่แม่นสิไปหาเลาะตึกเบ็ดตึกปลาหว่านแห เลาะชมสวนชมดอกไม้มันก็บ่ได้ได้เนาะ เพราะว่าเฮาอยู่นำเพิ่นเฮาจะเฮ็ดตามใจเฮาก็บ่ได้เนาะ ลูกเต้าเฮาเพิ่นก็ส่งร่ำเรียนหั้นนะ เฮาก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้เพิ่นฮักเพิ่นแพง หนีก็ให้เขาย้องหั้นนะ อยู่ก็ให้เขาย้อง ความหมายของมันนะ จึงเวียกของแม่หญิงบางเวียกกะ ผู้ชายบางคนก็อาจจะบ่เคยเฮ็ดซ้ำเนาะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าแต่ละมื้อมันต้องใช้เวลาเท่าใดเพื่อจะแล้วเสร็จ เมื่อยบ่หรือบ่เมื่อย เบิ่งคือบ่เมื่อยแต่มันก็เมื่อยอยู่ใด <coughs> ถ้าผู้ชายบางคนเคยเฮ็ดก็จะรู้เนาะ บางคนที่บ่เคยเฮ็ดก็จะบ่รู้เนาะ ว่าเวียกบ้านการเรือนนี่มันต้องได้เฮ็ดคุมื้อ โดยเฉพาะเรือนที่มีเด็กน้อยเนาะ คือเรือนข้อยที่มีเด็กน้อยอยู่สามคนเนาะ สี่คน คนที่สี่ก็คือลูกสาวของข้อย แต่ว่าใหญ่แล้วเลาก็บ่ค่อยเฮ็ดเปอะเฮ็ดเปื้อนปานใด แต่สำหรับเด็กน้อยอ่า สี่ปี ห้าปี สิบปีขึ้นไปมันก็ยังดื้อเนาะ ยังเฮ็ดเปื้อนเฮ็ดสกปรกสะเครื่องหลอกเครื่องลิ้นก็ต้องได้เก็บ เก็บไปนำบอกสอนเขาเก็บนำเนาะ <coughs> เพื่อจะแล้วห้องน้ำเนาะ เบิ่งเอาว่าใช้เวลาโดนเท่าใดเนาะ อันนี้คือถ่ายลัด ถ่ายลัดคลิปได้ๆเนาะทุกคนเนาะ ก็ว่าบ่สะอาดก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าในเรือนเพิ่นเป็นคนละเอียดเนาะ ก็ต้องเฮ็ดมันสะอาด บ่แม่นสิเฮ็ดแล้วแล้วไปก็บ่ได้เนาะ อันนี้เฉพาะล้างห้องน้ำเด้นี่ ใช้ ใช้เวลาไปเท่าใดแล้วเนาะ แต่ละมื้อเนาะ กะสิให้ข้อยเอาคลิปในไสมาลงให้เอาแท้เอาว่าเนาะ ก็บ่มีหั้นแหละเนาะ มาเบิ่งคลิปล้างห้องน้ำข้อยมาเบิ่งคุมื้อกะ พี่น้องป้องปายทั้งหลายก็คือสิบ่อยากเบิ่งเนาะ อันนี้ก็เข้าใจเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณเนาะ พี่ๆใจดีทั้งหลายที่คอยมาสนับสนุนคอยซัพพอร์ตเฮาเนาะ คอยช่วยเหลือเฮาตลอดกะขอบใจหลายๆเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเนาะ เฮาก็เป็นคนขี้เกรงใจคนแหน่เนาะ คันว่าอ่าสิเข้ามาช่วยเฮาหลายเฮาก็เกรงใจเนาะ เพราะว่าเฮาเองก็บ่ได้แม่นรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเนาะ เพิ่นเข้ามาช่วยเฮาโดยที่บ่ได้คิดหวังหยังตอบแทน เฮาก็รู้สึกว่าเกรงใจเนาะ เกรงใจแล้วก็คิดหั้นนะ คิดว่าเฮาสิตอบแทนเพิ่นแนวใด อันให้สมกับที่ว่าเพิ่นมาช่วยเฮาหั้นนะ <coughs> บางเทื่อเฮากะ จนแบบคิดว่าโอ๊ย บ่อยากให้เพิ่นมาซอยเด้เฮาบ่จักสิ <coughs> ตอบแทนแนวใดหั้นนะ <coughs> ก็เลยว่า <coughs> เฮ็ดส่ำใดได้ก็ส่ำนั้นหั้นนะ เพราะว่าเฮากะ บ่บ่ค่อยสิว่าซีเรียสกับ YouTube นี่ปานใดเพราะว่า ในชีวิตประจำวันมันก็ต้องเอาเรื่องหน้าที่ หน้าที่ที่ เฮ็ดในทุกวันหาเงินในทุกวันนั่นมันจะมั่นคงกว่า YouTube เนาะคัน YouTube เราบ่มีคลิปมาลงเลยมันก็บ่ไหลเงินให้เราอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีเวียกเฮ็ดประจำวันเราก็ต้องใส่ใจกับเวียกเฮ็ดประจำวันเราหั้นนะ ในความคิดแบบนั้นแต่ว่าผู้ที่เขามาช่วยก็ ก็ขอบใจหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆเนาะ ก็พยายามนี่แหละ พยายามแบบว่าสร้างคลิป <coughs> สร้างคลิปให้มันดีขึ้นหั้นนะ ก็ส่ำนี้แหละความพยายามก็ <laughs> คงไปไสบ่ได้เด้ก็ส่ำที่เห็นนี่แหละความพยายามก็สุดสุดของความพยายามแล้ว แต่ในใจก็คิดหั้นแหละเนาะคันสิมาล้างห้องน้ำปัดเรือนทุกมื้อกะหมู่ก็สิอยากเบิ่งบ่หั้นนะมันก็ต้องไปสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่สวยงามเนาะ คนจะเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเราจนจบคลิปเนาะ <coughs> กะ โดยเฉพาะก็แม่นเพื่อนออมเนาะเพื่อนออมนี่สนับสนุนตลอดเพื่อนออมนี่ผลักดันตลอดกะ ขอบใจเพิ่นหลายๆแต่ว่าบางเทื่อเราก็บ่มีฮอดเวลาที่จะไปเยี่ยมเยี่ยมบ้านเพิ่นเนาะคือแบบนี้แหละให้เห็นน่ะ คันวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ยิ่งยิ่งยิ่งไปบ่ได้เลยนะ ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์บางวันก็ออกไปนอกบ้านกับพี่กะ พี่สาวก็บ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่า อ่าเรื่องบางเรื่องเราก็บ่สามารถที่ว่า ถ่ายลงหรือถ่ายติดคนอื่นได้เนาะเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นก็บ่อยากเปิดเผย ตัวตนเพิ่นไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หั้นนะเราก็ บางเทื่อก็ลมกันในรถในหยังเราก็บ่สามารถมาถ่ายลงได้เนาะบางมื้อก็ไปหมดมื้อเลยนะไปนอกบ้านแต่ว่าก็บ่แม่นว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนาะมันบ่แม่นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นสถานที่เวียกงานมันก็ถ่ายลงบ่ได้เนาะ ก็ตามที่รู้เนาะ ขนาดบรรยายมายาวปานนี้นี่ล้างห้องน้ำก็ยังบ่ได้แล้วอยู่ทุกคนก็ให้เบิ่งเอากว่า นี่นะ คลิปข่อยนะ นอกจากเฮ็ดเวียกเรือนเอาหลานทำอาหาร ปัดกวาดบ้านทำความสะอาด ก็สิมีหยังเนาะ ก็ไปสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสถานที่ธรรมชาติก็บ่ค่อยได้ไปเนาะ นี่ก็เป็นเครื่องของเด็กน้อยเนาะที่จะซักแต่ละมื้อเนาะ บางมื้อก็ห้ากะตาหกกะตาเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเขาหลิ้นน้ำหลิ้นเปื้อนมันเปื้อนแล้วเราก็ถ่ายนุ่งเครื่องใหม่ถ่ายนุ่งเครื่องใหม่ อันนี้ยังบ่มีสาลอยน้ำเนาะ ถ้ามีสาลอยน้ำก็โตนน้ำแล้วก็แก้ออก แล้วก็นุ่งตัวใหม่โตนน้ำแล้วก็แก้ออกแล้วก็นุ่งตัวใหม่เนาะ แล้วเราก็ต้องได้แยกเนาะ เครื่องเด็กน้อยต่างหากซักต่างหาก เครื่องผู้ใหญ่ซักต่างหาก ส้งซักต่างหาก เสื้อซักต่างหาก ซิ่นซักต่างหาก รองเท้าก็ซักต่างหาก เสื้อขาวซักต่างหาก เสื้อที่ว่าออกสี เสื้อที่ว่าจะออกสีใส่เสื้อตัวอื่นก็ต้องได้แยกต่างหากอีก มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะในการซักผ้าเนาะทุกคนเพื่อจะแล้วในแต่ละมื้อ <coughs> นี่เนาะกองเบ้อเริ่มนี่ เก็บไป ใครแต่มื้อนี้น้อยเนาะ มีแต่สองกะตาเนาะ สองกะตาก็มีเครื่องผู้ใหญ่กะตาหนึ่ง เครื่องเด็กน้อยกะตาหนึ่งเนาะ บางมื้อเนี่ยซักห้าฮอบพู้นทุกคนเอ้ย เพื่อสิแล้ว ซักแล้วก็ตาก ตากแล้วก็เก็บ นี่เนาะเสื้อผ้า <coughs> โอ้ย นี่เราก็ต้องเอาออกไป มันมีจักรซักผ้าสองเครื่องเนาะในเรือนเนาะ สลับกันซักเนาะ ถ้าซักเครื่องเดียวก็แล้วแน่นอน อันนี้ก็คือต้มใบขี้เหล็ก หลังจากที่ซักผ้าแล้วก็ต้องได้เฮ็ดของกินตอนเที่ยงเนาะทุกคน เพื่อเตรียมไว้ตอนเที่ยงสำหรับห้าคน แล้วก็เด็กน้อยของกินเด็กน้อยอีกสำหรับสี่คนเนาะ ก็ต้องได้เตรียมเนาะ นี่ก็เป็นเครื่องซักผ้าที่รองรับได้สิบกว่ากิโลเนาะ ก็ม้วนๆกันลงไปเลย หลังจากที่เอาเครื่องลงจักรซักผ้าแล้ว อันนี้ก็จะเป็นผ้าขาวเนาะ เป็นชุดนักเรียนของหลาน ก็ต้องเอามาแช่เนาะ แช่น้ำ อ่า น้ำแฟบ น้ำสบู่ ซักพอกขาวไว้เนาะ เพราะว่าเสื้อเด็กน้อยไปโรงเรียนนี่เปื้อนหลายนะ มีแต่รอยคราบสอสีเนาะ เพราะว่าเพิ่นน่ะมักแต้มรูป มักแต้มรูป จักไปแต้มแนวใด เสื้อส้งก็มีแต่รอยรูปแต้มเนาะ แต้ม แต้มเสื้อแต้มส้งแต้มกระโตตัวเองนำเนาะ นี่ก็เป็นหลานสาวหลาอีกผู้หนึ่งเนาะกลับมาจากโรงหมอเนาะกลับมาจากคลินิกกวดอาการแล้วว่าปอดขึ้นเนาะไอแล้วก็ปอดขึ้นนี่ก็ยาเนาะเฮาก็ทำหน้าที่ป้อนยาให้เพิ่นเนาะอ้าวมาฮอดนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อทุกคนขอบใจพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามและคอย support คอยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้เรื่อยมาและขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตและการงานประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆปีเด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้า Goodbye See you tomorrow.